พระไตรปิฎกละที่เราได้สาธยาย ว่าด้วยเรื่องของภิกษุณี ที่จะไปสู่อบายภูมิหรือว่าไป สู่สวรรค์ มีธรรมะใน หลายๆข้อนะ ในหนึ่งพระสูตรก็ห้าประการอาจจะมีข้อที่ซ้ำกันบ้าง การ สรรเสริญคนที่ควรติเตียนการติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ อันนี้เป็นข้อหลัก มีความริษยา มีความตระหนี่ ทำศรัทธาไทยให้ตก ก็คือทำให้เขาเกิดความเสื่อมศรัทธา จากที่เดิม มีศรัทธาอยู่ก็ศรัทธาลดลงหรือถ้าไม่มี ยังไม่ได้ศรัทธาก็ไม่ศรัทธา เอาเรื่องของความตระหนี่ มีอยู่ข้อหนึ่งที่ตถาคตแสดงก็คือตระหนี่ธรรมะ เพราะฉะนั้นการตระหนี่ธรรมะก็เป็นเหตุที่จะทำให้ไปสู่อบายภูมิได้ ธรรมะของตถาคตธรรมวินัย ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง แต่ว่า ในการ ตระหนี่ก็หวง กลัวคนอื่นจะรู้มากกว่า คล้ายๆอย่างนี้ ไม่แสดง ไม่บอก ไม่จำแนกไม่เปิดเผย แล้วก็ อันนี้ตถาคตแสดงเรื่อง การ ให้ภิกษุที่บวชเข้ามาใหม่ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมะห้าประการ อันที่หนึ่งก็คือปาฏิโมกขสังวรที่ยกขึ้นสวดทุกกึ่งเดือน สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แล้วก็อินทรียสังวร การสำรวมใน อินทรีย์ทั้งหก ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจเรียกว่าคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายมีสติเป็นเครื่องรักษา แล้วก็มี สติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน ในข้อนี้ตถาคตแสดงไว้ ว่า จิตที่ประกอบด้วยสติ มีสติเป็นเครื่องรักษา จิตมโนวิญญาณ อันนี้อยู่ใน ขันธ์ห้าหรือเวทนาขันธ์ขอไปหรือขันธ์ห้าเป็นวิญญาณขันธ์ ซึ่งจะต้องมีสติ ที่แปลว่าความระลึกได้คอยรักษาอยู่คอยประกบอยู่ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ จิตของเรา ห่างจากสติหรือขาดสติที่เราพูดกันใช่ไหม ก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นอกุศลเพราะว่า ธรรมชาติจิตถูกอกุศลครอบงำอยู่แล้ว ก็คือโลภะโทสะโมหะ เป็นรากเหง้าของอกุศลที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตของเรา นับภพนับชาติไม่ถ้วน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ อาสวะ กิเลส ที่หมักดองอยู่ในจิต อนุสัย ที่นอนเนื่อง สังโยชน์ ที่ผูกมัดจิต ผูกมัดใจเข้าไว้ หลายอย่างเลย ที่ เป็นในฝ่ายของอกุศลที่ครอบงำจิตสามารถที่จะชักจูงชักนำจิต ไป ในทางเสื่อมในทางอกุศลเพราะฉะนั้นสติจะเป็นเครื่องรักษาเข้าไว้ ยิ่งมีสติมากเท่าใด ยิ่งรักษาไว้ได้มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องฝึกสติปัฏฐาน หรือต้องเจริญสัมมาสติ ให้มีกำลังให้สติของเรามีกำลังณปัจจุบันมีอยู่แล้ว ซึ่งในสังคมก็พูดกันว่าฉันก็มีสติของฉันอยู่แล้วทุกคนก็จะพูดอย่างนี้และมีความเข้าใจอย่างนี้ โดยส่วนใหญ่นะใช้คำนี้ โดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าฉันน่ะมีสติดีอยู่สติของฉัน สมบูรณ์สติของฉันปกติดี ฉันไม่ได้สติฟั่นเฟือนฉันไม่ได้เลอะเลือนฉันไม่ได้ขาดสติ แต่สติเช่นนั้นเป็นสติ ที่เป็นของปุถุชน เป็นสัญชาตญาณในเบื้องต้น ที่มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็มีแต่ว่ามีน้อย มนุษย์มีมาก แต่สติเหล่านั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะไปแทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ ในคำตถาคต จึงต้องฝึกเพิ่ม สั่งสมเพิ่ม จากสติธรรมดาทั่วไป เป็นสัญชาตญาณ ที่มีอยู่ ก็ให้ขึ้นเป็นสัมมาสติในอริยมรรคมีองค์แปดด้วยสติปัฏฐานสี่ที่เราเพียรประพฤติปฏิบัติกันทุกวันนี้ อันนี้ก็คือเรื่องของสติ ในข้อที่สามพูดให้มีที่จบอันนี้ชัดเจนมากเลยนะ สาธยายมา ก็ หลายพระสูตรแล้ว เรื่องของวจีกรรม หรือคำพูด อันนี้แสดงไว้ได้ ชัดเจนนะว่า พึงยังภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้นให้สมาทานตั้งมั่นดำรงอยู่ในการพูดมีที่จบ ก็หมายความว่าพูดน้อย แล้วก็ให้จบเป็น พูดแล้วจบพูดแล้วไม่มีการต่อความยาวสาวความยืด พูดแล้วก็ต่อเรื่องไปเรื่อย บางทีก็ตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วก็พูดคุยกันสุดท้าย มีการถกการเถียง แต่ถ้าไม่ตั้งสติให้ดีไม่มีจิตเป็นกุศลไม่ตั้ง จิตที่ประกอบด้วยเมตตาวจีที่ประกอบด้วยเมตตากายกรรมประกอบที่ด้วยประกอบด้วยเมตตา อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากเลยล่ะ ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ ยิ่งเสียหายมากเท่านั้น งั้นในการเจริญภาวนายิ่งพูดมาก สมาธิยิ่งลดลง สมาธิของเราเนี่ย จะคลายออกไหลออกแล้วก็ถูกถ่ายเทออกทางคำพูด เราลองพิจารณาอย่างนี้ก็ได้ว่า วันหนึ่งถ้าเรามีทุกข์มีความเครียด มีความทุกข์มีความเครียดมีความวิตกมีความกังวล มีความเศร้าโศก ถ้าเราเก็บเอาไว้แล้วไม่บอกใคร เราจะทุกข์เราจะเครียดเราจะกังวลเราจะเศร้าโศก ยิ่งเก็บไว้มากเท่าไหร่จะกลายเป็นโรคซึมเศร้าทันที ยิ่งมีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเพราะอะไร เพราะไม่ได้ ไม่สามารถที่จะดับทุกข์ที่อยู่ในจิตได้ ทุกข์ที่เกิดจากความโศกความเศร้า ความเครียดความวิตกความกังวล ความไม่สบายใจความขุ่นเคืองใจความขุ่นข้องหมองใจ สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตของเราแล้วเราไม่สามารถที่จะดับมันได้ และไม่สามารถระบายออกให้ใครฟังได้เก็บเอาไว้เขาจึงใช้คำว่าเก็บกดก็คือกดเข้าไว้ในจิตของเราเก็บเข้าไว้ในจิตของเรา มากเข้ามากเข้ามันรับไม่ไหว มันก็เป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคเครียด เป็นโรควิตกกังวล หวาดระแวง พอนานๆเข้าก็เริ่มสติฟั่นเฟือนเริ่มเพี้ยนทีนี้ เป็นลำดับขั้นไปอย่างนี้เลย เพราะนั้นเนี่ย บางคนพอเกิดความเศร้าความโศกความทุกข์ความวิตกกังวลปุ๊บ หาเพื่อนคนหนึ่งทีนี้ หามาทำอะไร หามาเป็นที่ระบาย อืม ต้องเล่าให้ฟัง เจอหน้าคนนี้คนนี้สนิทกันมามานี่มานี่ เล่าไปทุกข์ยังไงวิตกยังไงกังวลยังไงเครียดยังไงมีเรื่องอะไร พอเล่าจบปุ๊บเป็นไง เริ่มสบายใจขึ้นเพราะอะไร ความเครียดเริ่มไปอยู่ที่เพื่อนแล้วทีนี้ เพื่อนเริ่มเครียดแทนแล้ว แต่คนเล่าเริ่มสบายใจแล้ว แต่ว่ายังไม่หมด ใช่ไหมไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งอ้าวมานี่มานี่มานี่ โอ้เครียดมากทุกข์มากกังวลมากเล่าไป ทีเนี้ยสบายใจเกินกว่าครึ่งแล้วทีเนี้ยใช่ไหม ความทุกข์ความวิตกความกังวลทั้งหลายเริ่ม หายแล้ว เพื่อนคนที่สองเป็นไง เริ่มเครียดแทนเราทีนี้ เป็นห่วงเราทุกข์ใจแทนเราแบกทุกข์แทนเรา ดีไม่ดีโกรธโมโหแทนเรา แต่คนเล่าเริ่มสบายใจแล้ว ไม่เกินสามคนลองดูได้ ความทุกข์ความวิตกกังวลความเครียดทั้งหลายจะเริ่มคลายสบายใจหัวเราะล่าได้แล้ว แต่คนสามคนที่ฟังไปนอนกายหน้าผากเครียดแทน นี่คือการระบายสิ่งที่อยู่ในจิตออกเพราะนั้นทุกข์ความเศร้าความโศกทั้งหลายถูกระบายออกได้ ความดีใจความปลื้มใจความสุขใจทั้งหลายก็ถูกระบายออกได้ เรามีความดีใจความปลื้มใจความสุขใจความสบายใจความร่าเริงใจสดชื่นอารมณ์ดีเล่าให้เขาฟัง ไปเจออะไรมาเราก็เล่าเล่าไปเรื่อย ความปลื้มใจดีใจนั้นเริ่มลดลงเล่าให้คนแรกฟังตื่นเต้นคนที่สองก็ตื่นเต้นแต่ความตื่นเต้นลดลง พอถึงคนที่สามก็เล่าไปอย่างนั้นแหละ คนที่สี่อยากฟังมั่งมาถามเขาขี้เกียจเล่าแล้ว เพราะอะไร มันถูกระบายออกไปแล้ว เพราะนั้นทั้งทุกข์ทั้งสุขถูกระบายออกจากจิตด้วยคำพูด สมาธิก็เช่นเดียวกัน ถ้าขยันพูดขยันคุยขยันคลุกคลีกับหมู่คณะเจอหน้าไม่ได้คุย สมาธิก็ไหลออกหมด เพราะนั้นเนี่ยเวลาปฏิบัติวิปัสสนาเขาจึงบอกให้เก็บอารมณ์คำว่าเก็บอารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่า อารมณ์ที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติอารมณ์สภาวะธรรมทั้งหลายที่จะเป็น ที่เกิดกับจิตของเราจะเป็นสติเป็นสมาธิต่างๆ เก็บไว้ พูดให้น้อยแล้วก็พูดให้มีที่จบ เราจะรักษาสมาธิในจิตของเราไว้ได้ เพราะนั้นเนี่ยไปดูได้เลยไปสังเกตตัวเองนี่แหละไม่ต้องไปสังเกตคนอื่น เรายิ่งพูดเยอะเท่าไหร่ พอเวลามาเจริญภาวนามานั่ง ไอ้เรื่องที่นั่งปุ๊บแล้วจะกำหนดได้เลยมีสติมีสมาธิเลย เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ตถาคตต้องกล่าวไว้ผิดต้องตรัสเอาไว้ผิด จะต้องนั่งคิดนั่งฟุ้งเรื่องที่คุยมาเรื่องที่พูดมาไปเรื่อย หลายคนบอกไม่คิดไม่ฟุ้งไม่คิดไม่ฟุ้งก็หลับ ก็ ไม่ถูก ถีนมิทธะครอบงำก็ถูกอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำคือความฟุ้งซ่านรำคาญ ก็นั่งหลับไป แล้วก็ถ้านั่งหลับเป็นวักเป็นเวรนั่งหลับเป็นอาชีพ กลางวันหลับกลางคืนไม่หลับทีนี้ ไอ้ตนเองไม่หลับเลยไม่เท่าไหร่ พาพวก ไม่หลับไปด้วยทีนี้พาพวกอดหลับอดนอนไปด้วย พวกก็ กังวล ไม่ได้หลับได้นอน เป็นโดมิโนผ่านไปหมดเลย นั้น กลายเป็นว่าเราเองทำตนเองเดือดร้อนเลยก็ทำผู้อื่นเดือดร้อนด้วย เดือดร้อนไปยันนู่นนะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ไม่ต้องได้หลับได้นอนก็ต้องมาคอยดูคอย คอยดุคอยว่าอะไร เสียหายหมดนะ ประมาณนี้ เพราะนั้นก็ตามที่ตถาคตแสดงเลยก็แล้วกัน ประมาณนั้น แล้วก็ในหัวข้อคุณสมบัติของภิกษุผู้ควรอยู่ป่าผู้ควรเที่ยวไปในทิศทั้งสี่ ธรรมะของพระอเสขะ องค์ประกอบของภิกษุ เอ่อในนี้เนาะเป็นลำดับ เป็นลำดับ ก็คือเริ่มต้นด้วยศีลก่อน ของภิกษุก็ศีลปาติโมกข์ของอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นศีลห้าศีลแปด แล้วก็เป็นผู้ที่สั่งสมสุตตะเราลองไล่ลำดับนะห้าข้อนี้เราอยู่ลำดับไหน นะเราอยู่ลำดับไหน ในข้อที่สองสั่งสมสุตตะ ก็คือได้ฟังมากซึ่งธรรมะทั้งหลายที่มีความงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ ต้องเกาะคำตถาคตไว้ ตามที่เราได้สาธยายแล้วก็เคยบอกอยู่เป็นประจำว่าปริยัติ ที่ปรากฏเป็นอักษรหรือพยัญชนะในคัมภีร์พระไตรปิฎกเกิดจากปฏิเวทของตถาคต ก็คือมรรคผลนิพพานที่ตถาคตได้แล้วถึงแล้วพบแล้วเจอแล้วพ้นไปได้แล้ว จึงบอกทางไว้ เป็นลายแทง เป็นแผนที่เป็นลายทาง ก็คือปริยัติที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนี่แหละ เกิดจากปฏิเวทที่พระองค์ได้แล้วถึงแล้วปฏิเวทเกิดจากปฏิบัติ การที่พระองค์ ออกปฏิบัติ ใช้เวลาถึงหกปีกว่าจะได้ปฏิเวท แล้วก็ใช้เวลาสี่สิบห้าปีในการที่จะแสดงปริยัติ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะไปให้ถึงปฏิเวทของตถาคต เราต้องเริ่มที่ปริยัติ เนื่องจากเราไม่ใช่พุทธะ เราเป็นสาวกเป็นผู้รู้ตามเป็นผู้เดินตาม ตถาคตเป็นพุทธะเป็นผู้บอกเป็นผู้จำแนกเป็นผู้เปิดเผยเป็นผู้บัญญัติ เป็นผู้แสดง เป็นผู้ทำทางที่ยังไม่มีใครทำเป็นผู้บอกทางในทางที่ยังไม่มีใครบอก นะเป็นผู้ทำทาง เป็นผู้เดินก่อนเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เดินตาม ในเมื่อเป็นผู้เดินตามต้องเดินตามลายแทงตถาคตก็คือปริยัติ เพราะฉะนั้นของเราต้องเริ่มที่ปริยัติ ปริยัติคืออะไรก็คืออักษรพยัญชนะอัฏฐะที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกที่เราสาธยายทุกวันนี้ ต้องใช้เส้นทางนี้ลายแทงนี้แผนที่นี้ แนวทางวิธีการแบบนี้ แล้วก็ความรู้อย่างนี้ แล้วนำไปปฏิบัติ เราต้องเริ่มจาก ปริยัติแล้วไปปฏิบัติจึงจะเกิดปฏิเวท เมื่อเกิดปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติอาจจะไม่ใช่ผลที่เป็นพระอริยบุคคล ผลณปัจจุบันนี้แหละที่เห็นปุ๊บจะสามารถยืนยันปริยัติของตถาคต เมื่อยืนยันได้ศรัทธาจะเพิ่มขึ้น ศรัทธาที่แปลว่าความเชื่อความเลื่อมใสโดยไม่หวั่นไหว เชื่อโดยไม่หวั่นไหวเลื่อมใสโดยไม่หวั่นไหวในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจากนั้นจึงทำความเพียรเรียกวิริยะ เมื่อมีความเพียรสติก็ปรากฏ สติที่แปลว่าระลึกได้เมื่อสติปรากฏสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นปรากฏเมื่อจิตตั้งมั่นปรากฏย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงก็คือปัญญาปรากฏ เพราะนั้นตัวสมาธิที่ว่านี้ ก็คือในข้อที่สี่ เป็นผู้ได้ฌานสี่อันมีในจิตยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ตรงนี้ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมาธิที่ได้ในสัมมาสมาธิ คือฌานหนึ่งถึงฌานสี่นั้นต้องเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันเป็นตัวชี้วัด อย่างที่บอกไว้ว่าที่ปฏิบัติกันมา เรา นึกทบทวนก็แล้วกัน ที่บอกว่าปฏิบัติมาเข้มข้นแค่ไหนก็ตามนานแค่ไหนก็ตาม จะเป็นแรมเดือนแรมปีกี่ปีก็ตามแล้วบอกว่าได้สมาธิ สมาธิของเรานั้นเราสามารถใช้เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ตามความปรารถนาได้หรือไม่ หรือ เข้าแล้วไม่เป็นสุข หมายถึงว่าการไปทำสมาธิที่เราเคยได้มาเริ่มไม่มีความสุข ยิ่งทำสมาธิยิ่งอยู่ในสมาธิความสุขยิ่งลดลงยิ่งไม่อยากทำยิ่งไม่อยากเข้าอยู่ อันนี้สวนทางแล้ว พิจารณาดีๆเริ่มสวนทางเริ่มไม่ใช่ทาง เพราะจะต้องเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน มันเราต้องนำมาเทียบเคียงกับของตถาคตให้ได้ หลายคนนำมาเทียบเคียงแล้วอย่างนี้เป๊ะๆต้องอย่างนี้เลย ถึงแม้จะเป็นการแปลมาจากพระบาลีก็ตาม สามารถนำไปเทียบเคียงในพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยในหลายๆฉบับที่มีอยู่ในประเทศไทยณขณะนี้ ใครที่รู้บาลีสามารถย้อนกลับไปแปลจากบาลีหรือไปอ่านบาลีได้ เพราะฉะนั้นในพระสูตรต่างๆจะกล่าวไว้เหมือนกันเรื่องของสัมมาสมาธิ ก็นำมาเทียบเคียงได้เลย เมื่อทรงจำขึ้นใจ เวลาเจริญภาวนามันง่าย เพราะอะไรเพราะมันอยู่ในจิตของเราอยู่แล้ว นึกออกไหมมันอยู่ในจิต หลายคนเจริญภาวนาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในจิตเก็บไว้ในจิตฝังอยู่ในจิต ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด จำได้ไหม หลายท่านปฏิบัติไปแล้วผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายกำหนดไม่หวัดไม่ไหว เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่อยู่ในจิตถ้าสติมีกำลังเพราะสติแปลว่าระลึกได้มันจะไปขุดเอาขึ้นมา สติจะขุดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา คำตถาคต ที่ฟังมาก ขึ้นใจก็คืออยู่ในจิตของเราสติแปลว่าระลึกได้เมื่อมีกำลัง จึง ระลึกถึงคำตถาคตได้ผุดขึ้นมา เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ในสัมมาสมาธิ ในขณะที่เป็นสัมมาสมาธิก็อยู่เป็นสุขในปัจจุบันด้วยมีความสุข ในขณะที่อยู่ในสมาธิที่เราได้ ตรงนี้ชี้วัดได้ เยอะเลย ที่ผ่านการปฏิบัติเข้มข้นมา แล้วก็ใช้เวลานาน เป็นแรมปี แต่พอออกจากการปฏิบัติมาแล้วอยากทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะเข้าอยู่ในวิหารธรรมเหล่านี้ มันผิดปกติ มันแปลก ทำไมจึงไม่เข้าอยู่ในวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันที่ตถาคตแสดงไว้ล่ะ ทำไมไปทำอย่างอื่นมีความสุขกว่าล่ะ ไปทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่น ที่ไม่ใช่งานที่ปรากฏ ในที่เราสาธาสาธยายไป งานเย็บจีวรย้อมจีวรงาน ถักสลกบาตร ที่เป็นงานของสงฆ์โดยเฉพาะงานของภิกษุโดยเฉพาะไม่ใช่การงานทั่วๆไป แต่ผลปรากฏว่าผ่านการปฏิบัติมาแล้วทำการงานอื่นมีความสุขกว่าเข้าอยู่ใน วิหารธรรม แสดงว่ามันสวนทางกับที่ตถาคตแสดงไว้แล้ว ต้องไปพิจารณาดีๆว่าสมาธิที่ได้ ใช่ที่ตถาคตแสดงไว้หรือไม่ ถูกต้องไหม ทำไมจึงไม่สามารถใช้เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันที่เรียกว่าผาสุวิหารธรรมที่เราสาธยายไปวันนี้ ผาสุวิหารธรรมนะ ทำเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ประมาณนี้เพราะนั้นให้เทียบเคียงอย่างนี้ ให้เราเทียบเคียงอย่างนี้ เราพิจารณาอย่างนี้ซึ่ง อันนี้เป็นข้อสงสัยมานานมาก ก่อนที่จะมาสาธยายพระไตรปิฎกหรือสาธยายไปก็สงสัยไป ว่า จะใช่เหรอ ตามที่ตถาคตแสดงไว้ ทำไมตถาคตแสดงไว้ว่าสัมมาสมาธิหรือฌานหนึ่งถึงฌานสี่เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน แล้วก็เป็นสุขที่ประณีต ละเอียดอ่อน สุขที่ ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเหนือกว่าประณีตกว่าสุขที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและสุขที่ เป็นสุขที่เกิดจากวัตถุต่างๆหรือการทำการงานต่างๆอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาลองพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะให้เป็นหัวข้อพิจารณาไว้ คำนี้ หลายท่านได้ประสบแล้ว ในที่นี้มีบางท่านก็แล้วกันเนาะ ได้ประสบแล้วก็ยืนยันถึงสุขที่ประณีตกว่า ประมาณนี้ ในสิ่งที่พระอานนท์ได้กราบทูลถามอันนี้ ก็เช่นเดียวกันทั้งหมดห้าข้อที่พระอานนท์ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าที่กรุงโกสัมพีนะโคสิตาราม เอ่อเรื่องของภิกษุสงฆ์พึงอยู่ผาสุกห้าระดับ คำถามเดิมแหละแต่ว่าที่ยิ่งขึ้นไป อันที่หนึ่งเลยก็คือศีล เริ่มต้นที่ศีล แล้วก็ไม่ติเตียนผู้อื่นด้วยศีล อันที่สองก็คือใส่ใจตนเองไม่ใส่ใจผู้อื่น พระสูตรนี้ยอดเยี่ยมเลยนะ มันในการมาเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนาสาธยายพระไตรปิฎก เมื่อเราได้สมาทานศีลของแต่ละ คนแต่ละท่าน ก็หมายถึงว่าภิกษุก็ศีลปาติโมกข์อุบาสกอุบาสิกาก็ศีลห้าศีลแปดแล้ว แล้วก็ไม่ติเตียนผู้อื่นโดยอธิศีลคือศีลนั้นยิ่ง พอขึ้นข้อที่สองก็คือใส่ใจตนเองใช่ไหมดูกายดูจิตตนเองไม่ใส่ใจผู้อื่น เพราะเมื่อใดก็ตามที่ใส่ใจผู้อื่นจะเป็นปริโภท จิตออกนอกกายนอกจิตตนเองปุ๊บเนี่ย ความฟุ้งซ่านจะเกิดความกังวลจะเกิดความทุกข์จะเกิด สมาธิจะหาย เพราะใส่ใจคนอื่น ไม่ใส่ใจตนเอง อันนี้เป็นข้อที่สอง ในข้อที่สามก็คือไม่สะดุ้งเพราะความเป็นผู้ไม่มีชื่อเสียงไม่ได้ปรารถนาเรื่องชื่อเสียง โอ้นี้ ไม่ธรรมดานะ ความเป็นผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเป็น ใช้คำว่าเป็นเหยื่อของมารอย่าง ไม่ธรรมดาเลย มีอำนาจ แต่ถ้าไม่สะดุ้งเพราะความไม่มีชื่อเสียงได้นี่ถือว่ายอดเยี่ยม อันนี้เป็นข้อที่สามข้อที่สี่ได้ฌานสี่มา อันมีในจิตยิ่งซึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน นี่ตถาคตแสดงไว้ในแต่ละข้อจะกำกับด้วยเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน แล้วก็ข้อที่ห้าอันนี้ก็คือได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ท่านก็ลองพิจารณาดูว่าแต่ละคนแต่ละท่านที่ปฏิบัติมาเราอยู่ข้อไหนเราอยู่ระดับไหนเราอยู่ตำแหน่งไหน เราต้องรู้ตัวเอง แล้วเราก็พยายามที่จะก้าวหน้าเดินหน้ารุดหน้าต่อไป ประมาณนี้ นั้นทั้งหมดทั้งปวงเทียบเคียงได้จากคำตถาคตเลยนี่คือเส้นทางนี่คือแนวทางนี่คือวิธีการ ที่จะไปให้ถึงฝั่งโน้นคือฝั่งแห่งพระนิพพาน แล้วก็หลายท่าน มีบางท่านที่สามารถที่จะระลึกนึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าคำว่านิพพานที่เป็นสุขสุขยังไง การนึกถึงตถาคตเรียกพุทธานุสติ ก่อให้เกิด สุขเกิดปิติอย่างไรธรรมานุสติสังฆานุสติคือพระอริยะนะ สังฆานุสติคือพระอริยสงฆ์ พระกรสาวกพระอสีติมหาสาวกสมัยครั้งพุทธกาล ก็คือพระอรหันตสาวกทั้งหลาย อันนั้นคือพระสงฆ์ แล้วก็ระลึกถึงศีล ระลึกถึง เ, เรื่องของนิพพานเป็นอารมณ์ต่างๆเริ่ม ยืนยันคำสอนของตถาคตได้แล้ว ก็จะมีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจแล้วก็จะมีความมั่นคง ในคำสอนของตถาคต ก็คงจะอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนา จนกว่าจะถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที